เราสามารถจัดการด้วยทุนของเราเองเราดูแล สมาชิกดูแลคนของในตำบลของเราด้วยเองแล้วเราก็บริหารจัดการด้วยตัวของเราเองทุนที่มาก็มาจาก เงินออมของสมาชิกมาจากการออมทรัพย์หรือแม้กระทั่งใครมีปัญหาเรื่องที่ดินก็มาออมเรื่องที่ดินใครมีปัญหาเรื่องบ้านก็มาออมเรื่องบ้านอันนี้มันก็จะเป็นการระดมทุนรวมทั้งเรายังมีการสร้างภูมิคุ้มกันในการ ตั้งกองทุนฌาปนกิจป้องกันผู้ค้ำประกันจะได้ไม่ต้องกระทบเดือดร้อนส่วนตัวสถาบันการเงินก็จะเป็นตัวในการจัดการเชิงระบบจัดการในเรื่องเอกสารจัดการในการทำแฟ้มจัดการในเรื่องการ ทำข้อมูล
ที่นี่ก็เหมือนธนาคารชุมชนนะคะ เราให้บริการด้านกลุ่มออมทรัพย์ แล้วก็เงินฝากค่ะ แล้วมีกองทุนฌาปนกิจ กองทุนประชารัฐ กองทุนสวัสดิการ คนที่มาใช้บริการส่วนใหญ่จะเป็นคนในชุมชน และคนในตำบลคลองหินปูน และยังมีตำบลอื่นๆเข้ามาร่วมด้วยค่ะ ทุกๆสิ้นปีจะมีเงินปันผลตอบแทนคืนให้กับสมาชิกด้วยค่ะ
เรื่องอาชีพเราก็เอาเยาวชนเอาคนที่ต้องการฝึกอาชีพไม่ว่าจะเป็นฝึกอาชีพเรื่อง ช่างปูนทำโต๊ะไม้เทียมช่างโซลาร์เซลล์เราก็เอาคนเหล่านี้ไป ฝึกกับศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานพออบรมมาแล้วเราสามารถซ่อมบำรุงดูแลปั้นปูนก็คือ ก็คือเอาปูนมาแล้วก็ทำเป็นโต๊ะนะครับแต่สลักด้วยไม้เทียมเปลือกไม้เหมือนธรรมชาติเม็ดเงินพอชอให้มา สามหมื่น แต่ละตำบลเนี่ยขยายได้จุดละประมาณ สองถึงสาม แสนบาทการซ่อมโซลาร์เซลล์นะครับถ้าเกิดโซลาร์เซลล์เสียหายระบบเสียหายเราไม่ต้องไปรอช่างวันนี้เรามีช่างของเราเอง
สำหรับโซลาร์เซลล์ก็คือที่ไหนที่มีแดดเราสามารถใช้ได้ทุกที่ครับไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนถ้าเป็นกลางวันเราก็สามารถใช้กับพัดลมนอนได้ดูทีวีได้สำหรับกลางคืนก็คือใช้เป็นไฟส่องสว่างได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับและใช้กับการเกษตรก็คือใช้กับมอเตอร์ที่เราสามารถลากไปใช้ไปรดน้ำตรงไหนก็ได้ในสวนในบ่อในนาก็ได้นะครับที่สำคัญสบายกระเป๋าชาวคลองหินปูนแน่นอนครับ
จากที่หอยเป็นศัตรูของพืชเป็นศัตรูของนาข้าวนะครับซึ่งต้องต้องใช้สารเคมีในการกำจัดแต่วันนี้เราเอาหอยขึ้นมาอยู่ในพื้นที่ที่สะอาดในการดูแลในการควบคุมนะครับมันก็ทำให้เป็นอาหารที่ดีแล้วจากที่เป็นศัตรูวันนี้กลายเป็นอาหารของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของตำบลคลองหินปูน
ต้นทุนการเลี้ยงหอยของเราก็แค่สามร้อยห้าสิบบาท ค่าผ้ายางนะครับ แล้วก็ส่วนหอยเนี่ยเราก็จับมาจากที่นาที่บ่อของเราเอง ซึ่งมีทั่วไปในธรรมชาติเลยครับทำให้ ใครๆก็สามารถที่จะเลี้ยงหอยได้ครับผม
วันนี้เรามีศูนย์ดิจิตอลเหล่านี้ก็ทำให้ลูกหลานเรามานั่งเรียนออนไลน์ได้ที่นี่นะครับแต่การที่เนี่ยหนึ่งมันไม่ได้เพียงแต่ลูกหลานนะครับทำให้ประชาชนอยาก สืบค้นข้อมูลอยากรู้อะไรก็มาค้นหาข้อมูลได้นะครับซึ่งมันก็ทำให้เกิดประโยชน์รวมทั้งอยากจะ ทำเรื่องการตลาดที่นี่ศูนย์ดิจิตอลก็จะมีในเรื่องของห้องสตูดิโอให้ให้พัฒนาเรื่องนี้ได้แล้วก็มีกลุ่มเยาวชนที่นี่ที่คอยหนุนเสริม ก็ต้องแล้วก็มีจากทางสถาบันการศึกษามาช่วยอบรมให้ความรู้อีกแรงหนึ่ง
ศูนย์ดิจิตอลชุมชนที่นี่นะคะ เราก็จะเป็นศูนย์ที่ให้ความรู้กับประชาชนในตำบลคลองหินปูนนะคะ ให้คนในตำบลนะคะมาสืบค้นข้อมูล ต่างๆนะคะ ด้านอาชีพ ด้าน ด้านการขายนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามีการสอนเกี่ยวกับหลักสูตรการขายออนไลน์นะคะ เพื่อที่จะให้นำผลิตภัณฑ์ ต่างๆ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการเกษตรสินค้าต่างๆค่ะที่คนในชุมชนทำอะค่ะนำมาทำเป็นสื่อในการขายออนไลน์ให้กับคนในชุมชน เพื่อที่จะให้คนข้างนอกนะคะ ได้รู้ว่าในชุมชนของเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์สินค้าอะไรที่จะนำเสนอและก็ขายได้บ้างค่ะ
พี่น้องชาวคลองหินปูนพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยพลังชุมชนด้วยทุนชุมชนด้วยแรงศรัทธาชุมชนและเบญจภาคีทำให้เราตอบโจทย์ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนแบบชาวคลองหินปูน